โอมจะเป่าคาถามหารวย ดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเร่ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ
นี่
ม
8เด้งครับท่าน
จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอ้
นี่แน่
สองเด้ง
อะไรวะ
เป่าคาถามหาลัย
นี่แกะให้เร็วๆ
แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่อ
อะไร
อาจารย์
หัวหน้า
คิดว่าท่านช่วยเรา
หัวหน้า
ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา เป่าคาถามหาลัย แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา กราบขอบพระคุณมากนะครับสำหรับแฟนเพลงที่ให้การต้อนรับกับยอดรักสลักใจนะฮะวันนี้ดีใจมาก
พี่แอลแล้วพวงอะไรครับ
ที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงให้ท่านได้ฟังกันอีกนะครับขอบคุณน้องๆที่นำมาลัยมามอบให้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ใครก็ได้แต่ท้องผมนะครับจะจูบปากดึงให้ดังโบ๊ะเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เอาอย่างนั้นเลยอุ้ยสวยๆอย่างนั้นเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ได้แหละครับได้แหละครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
โอ้โห มาแล้วมาแล้วคนนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่คิดจะเลยมาทางนี้มั่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อสมหวังครับ
อ๋อ
ผมไม่ใช่กระเทยไม่ใช่ตุ๊ดนะครับแต่ผมชอบพี่มากครับผมคลั่งพี่มากเลยครับ
เฮ้ย
ขอจับมือด้วยครับขอจับมือด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่พอครับ
ว้าวพอแล้วโดยหนุ่มพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ฟังพี่เอาร้องเพลง
ฮะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ผมชอบพี่มากเลยครับ
โอ้โหไอ้หนุ่มนี่ สุดยอด
ถ้าทางจะชอบมากพี่แอล
ชอบมากเลยฮะ